คำว่า 粗心 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 粗 ที่แปลว่า หยาบ ลวกๆ บวกกับคำว่า 心 ที่แปลว่าใจ 粗心 ไม่ได้แปลว่าใจหยาบนะคะ แต่มีความหมายแปลว่า สะเพร่า ประมาท ไม่ใส่ใจ ตัวอย่างการใช้เช่น 我太粗心了 ฉันช่างสะเพร่าจริงๆ คำนี้ใช้พูดตำหนิตัวเองนะคะ สถานการณ์ประมาณว่าแค่เรื่องง่ายๆ ก็ยังทำผิด เราก็สามารถพูดว่า 我太粗心了对不起 ขอโทษ 千万不要粗心 ห้ามสะเพร่าเด็ดขาด คำว่า 千万 แปลว่าเด็ดขาดนะคะ มาจากคำว่า 千 ที่แปลว่าพัน 万 ที่แปลว่าหมื่น เป็นคำวิเศษที่ใช้ขยายคำกริยาค่ะ 不要 แปลว่า อย่า 千万不要 ก็คือ ห้าม อย่า เด็ดขาด 千万不要粗心 ก็คือ ห้ามสะเพร่าเด็ดขาด ห้ามประมาทเด็ดขาด มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีตคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @hao de ได้เลยค่ะ